น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดเพิ่มพลังบวกนะคะสามเหตุผลทำไมยุคนี้เราต้องมีสินค้าหลังบ้านนะคะ เพราะว่าสินค้าหลังบ้านเนี่ยจะเป็นทั้งทางรวยและทางรอดของเราได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะใครยังไม่มีสินค้าหลังบ้านนะคะลองพิจารณานะคะว่าเราจะนำสินค้าประเภทไหนดีนะ มาไว้เป็นสินค้าหลังบ้านของเรานะคะ ทุกคนโดยเฉพาะนะคะ คนที่มีงานประจำอยู่ณเวลานี้นะคะ ใครที่แบบว่าเอ่อกำลังหารายได้พิเศษเนาะอยากมีรายได้พิเศษนะคะแล้วก็งานประจำที่เราทำอยู่ทำไมคะมันเขาเรียกว่ามันมีรายได้ไม่มันมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายของเราถูกต้องไหมคะมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายของเราทำให้ทำไมคะ วันนี้นะถ้าถ้าเราไม่คิดอยากจะหานะคะเขาเรียกว่าการมีรายได้นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าช่องทางอะทำเงินนะเป็น เป็นรายได้ที่สองรายได้ที่สามเนี้ยค่ะเราก็ต้องลองคิดพิจารณาดูนะนี่เราต้องมีนะคะช่องทางนะคะเพื่อหารายได้นะช่องทางที่สองช่องทางที่สามช่องทางที่สี่อ่ะใครจะมีได้กี่ช่องทางนะจัดไปนะแต่วันนี้นะเราจะมีรายได้เพียงทางเดียวนั้นไม่ได้แล้วนะทุกคนเราจะต้องหานะคะหารายได้เพิ่มนะคะให้มีการเขาเรียกว่าอะไรคะมีรายได้เข้ากระเป๋าเข้ามือเราเนี่ยนะคะในทุกๆวันนะคะเป็นทางที่สองทางที่สามนะคะหรือถ้าใครแบบไหวนะทำไปเลยสี่ห้าทางนะทุกคน <laughs> ทำนะคะจำเป็นมากนะคะเพราะทำไมคะต้องบอกเลยว่า ยุคนี้นะยุคนี้นะ ยุคนี้ยุคนี้ต้องบอกเลยว่ายุคนี้นี้นะคะยุคนี้นะคะมันเป็นเอ่อมันเป็นเศรษฐกิจนะคะเอ่อเขาเรียกว่าปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินในช่วง เขาเรียกว่าช่วงช่วงธุรกิจนะคะหลังที่มีการเกิดโควิดขึ้นมานะคะทำให้หลายๆคนนะคะมีปัญหานะคะต่อเนื่องนะคะ จากโควิดนะคะเข้านะคะสองปีผ่านมาปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะคะแต่ทำไมคะแต่ทุกคนก็ทำให้หลายๆคนนะคะทำไมคะตกงานนะคะณปัจจุบันก็ยังหางานทำไม่ได้เลยทำให้ทำไมคะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอเพราะว่าหลังจากเจอวิกฤตโควิดมานะคะหลายๆคนนะคะปิดกิจการปิดกิจการของตัวเองไปนะคะ บางคนก็โดนเลเยอท์นะคะโดนเชิญออกจากงานนะคะเพราะว่านายจ้างไม่สามารถที่จะทำธุรกิจหรือว่าทำงานที่ตนเองนะคะได้ดำเนินการอยู่นะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะแบกรับนะคะค่าจ้างของพนักงานได้ค่ะหลายคนนะใครใครบ้างนะเป็นหนึ่งในนี้นะเป็นหนึ่งที่เป็นเจ้าของกิจการที่ต้องทำไมคะปิดกิจการตัวเองลงไปนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แบบโดนเลเยอท์ออกจากงานนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะโดนลดเงินเดือนก็มีนะทุกคน หลายๆคนนะโดนลดเงินเดือนก็มีนะคะ แต่ทำไมคะ เพราะตอนนั้นนะมันหางานทำยากมากใช่ไหมคะ ช่วงที่โควิดเข้ามาเนี่ยหางานทำยากนะคะ ในเมื่อนายจ้างบอกว่าขอลดเงินเดือนเราก็ต้องยอมนะคะ เพราะถ้าเราออกไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหางานได้ที่ไหนทำนะคะ เราก็เลยทำไมคะ ยอมนะคะ ยอมที่จะนะคะ ให้นายจ้างนะลดเงินเดือนเรานะคะ หลายๆคนเจอนะคะ อย่างเช่นนะคะ สายการบินสายการบินหนึ่ง น้องต้องบอกเลยอันนี้ประสบการณ์จริงนะที่น้องเจอมานะคะ กับตัวเองนะคะ คือน้องไม่ได้ทำงานที่นี่นะคะ แต่ว่ามีรุ่นพี่ที่เขาทำงานที่นี่นะ สายการบินสายกะสายการบินสายการบินอ่ายี่ห้อหนึ่งเลยนะ แบรนด์หนึ่งนะคะ สายการบินแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็นนะคะพี่ที่เขาทำงานเขาเรียกว่าอะไรอะระดับเอ่อคือระดับสูงอะทีนี้เขาก็บอกว่าอ่ะให้คุณเลือกระหว่าง คุณจะเอาเป็นเงินก้อนไปแล้วก็คือคือออกไปจาก <laughs> ออกไปจากสายการบินของเขาแล้วไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วหรือนะคะ คุณจะทำงานกับเราแบบไปยาวๆเลย แต่ว่าเราต้องขอลดเงินเดือนลงนะคะ ก็มี choice ให้เลือกนะ หลาย ๆ คนแบบบางบางคนนะคะ ก็คือเขาไม่ให้ choice เลือกเลยเขาก็คือแบบเชิญออกลูกเดียวเลยนะทุกคน อ่ะคิดดูนะทุกคน แต่ว่าหลาย ๆ คนถามว่าได้เงินก้อนออกมาเขาก็ไปเปิดธุรกิจของตัวเองนะ แต่ตอนนั้นทำไมคะ มันก็ระส่ำระสาย เพราะว่า เป็นยุคที่แบบโควิดอ่ะ โควิดก็คือถ้าเปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาหารก็ลำบากนะคะ แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรปรับตัวเองนะ แทนที่จะเปิดหน้าร้านนะ ก็ต้องมาทำเป็นแบบ Delivery นะคะ เป็นออนไลน์อย่างนี้ไปนะคะ ถึงถึงจะพอมีรายได้เข้ามาบ้างใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ มันก็คือเลยเกิดเป็นปัญหาว่าทำไมเนี่ยช่วงที่เป็นยุคโควิดน่ะ ยุคโควิดเนี่ยหลาย ๆ คนประสบปัญหามาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าการไปโรงเรียนอีกนะ โรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนก็ปิดนะคะ ก็ผู้ปกครองต้องรับภาระดูแลลูกหลานนะ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นภาระทุกคน แต่ปกติแล้วอ่ะ คือถ้าเราไปทำงานใช่ไหม ลูกหลานเราก็จะไปโรงเรียนนะคะ ช่วงเวลากลางวันระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่ลูกหลานเราก็มีทางโรงเรียนช่วยดูแลใช่ไหมคะ แต่พอโรงเรียนปิดใช่ไหมคะ ไม่มีการเปิดสอนและเป็นการเปิดสอนออนไลน์ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือเราก็จะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายของอะไรคะ อาหารเช้าอาหารกลางวันของลูกค่ะ เพราะว่าอะไรเวลาเปิดเทอมไปโรงเรียนเนี่ยเอ่อเขาจะมีอาหารเช้ากับอาหารกลางวันใช่ไหมคะ แต่พอปปิดเทอมปุ๊บเราก็ต้องดูแลในส่วนของอาหารเช้าอาหารกลางวันของลูกเองนะคะ แทนที่จะแบบไปทานที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ข้อที่สองก็คือพอนะพอนักเรียนเนี่ยอยู่บ้านเรียนออนไลน์ทำไมคะ ไม่มีคุณครูคอยสอนหรือแนะนำวิชาที่เขาเรียน ก็ตกมาเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองอีกต้องคอยสอนคอยแนะนำพอพอมันเป็นอย่างนั้นทำไมคะมันก็เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวนะคะ ไหนจะเรื่องดูแลครอบครัวอีก ไหนจะต้องทำงานหาเงินเข้ามาในครอบครัวอีก ไหนจะเจอเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ทำไมคะ เราแบบ ปัดเขาเรียกว่าจัดสรรเวลาได้ยากมากนะคะนะเพราะว่าทำงานประจำแล้วก็ต้องเดินทางเสียเวลาในการเดินทางนะคะเพราะว่าเอ่อบางทีก็เจอรถติดบ้างอะไรบ้างนะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆหลายจังหวัดนะคะช่วงเช้าช่วงช่วงเย็นเนี่ยรถก็ติดเหมือนกันนะทุกคนถูกต้องไหม เออต้องบอกเลยนะเนี่ยพอเจอปัญหานี้เข้าไปมันก็เลยทำให้หลายๆคนน่ะแบบว่ามึนงงนะคะมึนงงในวิกฤตที่เจอนะคะหลายคนก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะหลายๆคนก็ไปไม่เป็นก็ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าจริงๆแล้วน้องหยกก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะเจอวิกฤตโควิดมาเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนช่วงโควิดทำไมคะช่วงโควิดเนี่ยเราก็ทำงานนะเออไม่ได้เราอ่ะแน่นอนเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะเราเป็นนายตัวเองแต่ว่าเราต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะคะพอเกิดโควิดทำไมคะเขาห้ามให้เดินทางออกต่างจังหวัดไปจังหวัดไหนก็ไม่ได้ค่ะต้องต้องอะไรต้องมีกฎระเบียบต้องมีเรื่องของเวลานะแล้วยิ่งช่วงมาใหม่ๆก็จะโดนในเรื่องของการเคอร์ฟิวนะเคอร์ฟิวเรื่องเวลาก็คือห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืนนะคะอะไรประมาณนี้เราก็แบบตอนนั้นเราก็เจอวิกฤตเหมือนกันทำให้เราอ่ะเดินทางไม่ได้นะคะแล้วก็เลยแบบไม่สามารถไปพบปะลูกค้าได้ก็เลยต้องทำไมคะอยู่ที่บ้านนะแล้วก็พยายามคิดค้นหาวิธีนะบางครั้งอ่ะนึกออกไหมคนเราอ่ะ เวลาคุยกันต่อหน้ากับคุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าทางแชททางออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันแบบไม่ได้อารมณ์เหมือนเวลาเราไปเจอตัวต่อตัวได้ปะหน้ากันได้เจอหน้ากันอะทุกคนนึกออกไหมประมาณนั้นเลยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมันทำงานอะได้ยากขึ้นนะคะรายได้ก็ตกลงใช่ไหมคะเพราะว่าปกติน้องหยกก็จะทำหลายอย่างมากๆเลยนะคะเออต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยนะแต่พอเจอโคหลังจากโควิดมานี่ก็คือเออไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัดเลยนะคะเออไปไม่ได้ไปเที่ยวนะโคไปทำงานนะคะไปทำงานนะคะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราทำไมคะเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องทำอะไรสักอย่างมันต้องขยับตัวอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ น้องก็เลยคิดว่าอ่ะทำอะไรดีทำอะไรดีน้องก็เลย นั่งคุยกันกับอ่าหุ้นส่วนนะคะว่าจริงๆแล้วมันมันควรจะทำยังไงนะเนี่ยพาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะเออไปดูไปดูที่ดินเนาะไปดูที่ดินนะคะ ตอนนั้นก็คือเกิดขึ้นอ่ะตอนที่วิก่อนที่อ่าโควิดจะมาเนาะเออตอนนั้นพาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ่ะไปดูที่ดินนะคะเพราะว่าท่านกำลังมองหาที่ดินว่าอยากจะได้ที่ดินเนี่ยแปลงเนี้ยที่มันเหมาะที่จะสร้างตอนนั้นจะทำโรงงานอะไรสักอย่างนะคะก็อยากได้ที่ดินนะแถวระยองนะคะก็ไปแถวระยองกันแล้วก็ไปดูหาที่ดินนะแล้วก็ได้ที่ดินแปลงนี้มาก็เลยแบบอ่าพาผู้ใหญ่อ่าพาผู้ใหญ่ท่านไปดูนะคะว่าถูกใจตรงสเปคไหม พาไปนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไปดูที่ไปดูหลายที่มากนะคะแล้ว
ไปรับฟังรับชมกันต่อในตอนที่สองนะคะ